สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูคู้บอนนะฮะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมานั่งรถไฟฟ้าสายสีชมพูจากคู้บอนไปที่สถานี ห้าแยกลาดพร้าวของสายสีเขียวนะฮะ เพราะว่าเป็นสถานีที่เชื่อมต่อกันได้นะฮะ ระหว่างสายสีชมพูกับสายสีเขียวนะฮะ เชื่อมต่อกันได้ที่สถานีวัดพระศรีมหาธาตุนะครับ ก็ตอนนี้นะครับรถไฟฟ้าสายสีชมพูเองแล้วก็สายสีเขียวด้วยนะฮะก็เก็บค่าโดยสารแล้วนะฮะสายสีชมพูนี่ก็เก็บค่าโดยสารตั้งแต่สถานีกรมชลประทานมาจนถึงสถานีมีนบุรีนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นกรมชลประทานจนถึงสามัคคีนะฮะตอนนี้ก็ยัง คง ฟรีอยู่นะฮะยังไม่มีการเก็บค่าโดยสารนะฮะเนื่องจากตอนนี้ก็มีการแก้ไขนะครับ เรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในช่วงวันคริสต์มาสที่ผ่านมานะฮะ ขบวนนี้ไปมีนบุรีนะฮะ แต่ว่าผมจะไปลงวัดพระศรีแล้วก็ต่อสายสีเขียวลงห้าแยกลาดพร้าวนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าวันนี้กรุงเทพเองอากาศก็ไม่ค่อยจะดีนะฮะ เราแทบจะไม่เห็นตึกสูงๆที่อยู่ฝั่งนู้นเลยนะครับ เพราะว่ามันมี ฝุ่นบังนะฮะไม่ใช่หมอกนะฮะเป็นฝุ่นนะฮะฝุ่นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับซึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพนะครับ หลายๆคนช่วงนี้เองก็เป็นภูมิแพ้รวมทั้งตัวผมด้วยนะฮะ บางคนก็ไอนะฮะจามนะครับ ขบวนรถมุ่งหน้าสถานีกรมชลประทานกำลังเข้าสู่สถานีนะฮะแต่ว่าผมจะไปลงที่สถานีวัดพระศรีมหาธาตุนะครับ แล้วก็ต่อสายสีเขียวนะฮะไปลงที่ห้าแยกนะฮะ ห้าแยกลาดพร้าวนะฮะ ผมรีวิวมุมคนขับให้เพื่อนๆได้เห็นนะฮะ สถานีข้างหน้าก็เป็นสถานีกมหกนะครับ รถบนถนนรามอินทราขาเข้านี่โล่งนะฮะทุกคน พอมีรถไฟฟ้าสายสีชมพูมาก็ดีอย่างนี้แหละครับ
สถานีต่อไป รามอินทรากมหก Next station รามอินทรากม six.
รามอินทรากมหก
รามอินทรากมหกนะครับ
รามอินทรา สถานีต่อไป วัชรพล Next station
ข้างหน้าก็เป็นสถานีวัชรพลนะฮะใครที่ต้องการจะไปสายไหมจตุโชตินะฮะก็ให้ลงสถานีนี้แล้วก็ต่อรถแท็กซี่ไปนะฮะราคาประมาณ
วัชรพล
แปดสิบถึงเก้าสิบ บาทนะครับ นี่นะครับสถานีวัชรพลนะฮะ
วัชรพล
สถานีวัชรพลนะครับ ข้างหน้าก็เป็นทางด่วนนะฮะซ้ายมือก็ไปทางพระรามเก้านะครับขวามือก็ไปออกกาญจนาภิเษกจตุโชคสายไหมนะฮะ
ผู้โดยสารโปรดทราบกรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถ ไม่ยืนกีดขวางบริเวณประตู ไม่ยืนพิงเสา และโปรดจับห่วง Do not lean against stanchions and hold straps, handrails, or stanchions firmly while standing. Thank you. สถานีต่อไป ไมยราบ
ตรงนี้มีสโมสรสมาคมหมู่บ้านสวัสดิการนายทหารด้วยนะครับ
Next station ไมยราบ ผู้โดยสารโปรดทราบ
โอ้โหเพื่อนๆดูสิข้างล่างนี่รถติดมากเลยนะฮะ
ห้ามรับประทานอาหารและเครื่องดื่มในระบบรถไฟฟ้ามหานครสายสีชมพู
นู่นนะครับเราเห็นเจดีย์วัดอยู่ไกลๆนะ
ขอบคุณค่ะ
ฮะอันนั้นก็คือวัดสิริพง
Attention please.
ษ์นิมิตรนะ
Passengers are reminded that eating or drinking is not Solution in the M R T Yellow Line.
ฮะ แถวๆนั้นก็จะมีตลาดที่เรียกว่าตลาด ถนอมมิตรนะฮะ ย่าผมไปทุกอาทิตย์นะครับตลาดถนอมมิตรนะฮะทุกคน แถวๆนั้นก็จะมีพวกเสถียรธรรมสถานนะฮะสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับ ลงนี่ไปเสถียรธรรมสถานก็ไม่ไกลนะฮะถ้าจะไปนั่งปฏิบัติธรรมนะครับ ข้างหน้าก็เป็นสถานีมายาลาบนะฮะหรือว่า รามอินทราสิบสี่นะฮะซอยมายาลาบนะครับ ซอยรามอินทราสิบสี่นี่ก็เชื่อมไปที่ซอยประเสริฐมนูกิจยี่สิบเก้านะฮะในซอยนี้ก็จะมีหมู่บ้านหลายหมู่บ้านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านเดฟปาร์คนะฮะแล้วก็ หมู่บ้าน หลายๆหมู่บ้านเลยนะฮะมีหมู่บ้านสุธาทิพย์ด้วยนะครับ
ไมยราบ
สถานีต่อไปก็เป็นสถานีกมสี่นะฮะข้างล่างก็มีตลาดกมสี่นะฮะแล้วก็มีวินรถสองแถวด้วยนะฮะที่จะไป มายาลาบนะฮะเข้าซอยรามอินทราสิบสี่นะฮะไปประเสริฐ
สถานีต่อไป
มนูกิจยี่สิบเก้านะฮะ
รามอินทรากมสี่
จะไปพวกเสนานิคมนะฮะก็นั่งรถสองแถวแดงตรงกมสี่นี้ไปได้นะฮะเพราะว่ารถสองแถวนี่ก็จะไปจบตรงอเวนิวนะฮะจากตรงนั้นก็ไม่ไกลนะฮะกับการที่จะไปแถวแถวโรงเรียนสตรีวิทยาสองหรือว่าไปเสนานิคมก็ดีนะครับ
Next station รามอินทรากมสี่
นี่นะครับตลาดกมสี่นะฮะ ข้างล่างมีวินรถสองแถวที่จะไป
รามอินทรากมสี่
มายาลาบจอดอยู่นะฮะ
ราม สถานีต่อไป ลาดปลาเค้า
สถานีต่อไปก็เป็นสถานีลาดปลาเค้านะฮะทุกคน
Next station ลาดปลาเค้า
มีเครื่องบินกำลังจะขึ้นด้วยนะทุกคน
ลาดปลาเค้า While standing. Thank you. สถานีต่อไป รามอินทราสาม Next station รามอินทรา three.
สถานีต่อไปก็เป็นสถานีรามอินทราสามนะ ถ้าจะมาเดินห้างเซ็นทรัลรามอินทราก็ให้ลงที่สถานีนี้นะครับ นี่นะครับถนนลาดปลาเค้านะฮะ ถนนเส้นนี้ก็มีของกินอร่อยอร่อยเยอะนะฮะ แล้วก็ถนนเส้นนี้ก็จะไปเชื่อมกับถนนประเสริฐมโนกิจหรือว่าถนนเกษตรนวมินทร์นะครับ ตรงนี้ก็มีอาคารจอดรถนะฮะ พักแอนไรนะฮะ อยู่ด้านในนะฮะ ตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นสนามกอล์ฟนะครับ ศูนย์พัฒนากีฬากองทัพบกรามอินทรานะฮะตรงนี้
รามอิน
รามอินทราสามนะทุกคน
รามอินทรา three.
ข้างหน้าก็เป็นสถานีวัดพระศรีมหาธาตุแล้วนะฮะ เชื่อมต่อกับ รถไฟฟ้าสายสีเขียว หรือว่ารถไฟฟ้า บี ที เอส ที่ตรงนั้นนะฮะ ขวามือก็เป็นเซ็นทรัลพลาซ่ารามอินทรานะครับ
สถานีต่อไป วัดพระศรีมหาธาตุ ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้าสายสีเขียวได้ที่สถานีนี้ Next station
สถานีต่อไปก็เป็นสถานีวัดพระศรีมหาธาตุนะฮะ
วัดพระศรีมหาธาตุ Interchange with Green Line.
เชื่อมต่อ กับสายสีเขียวที่สถานีนี้นะครับ ตรงนี้มีโรงเรียนประชาภิบาลด้วยนะครับ รู้สึกว่าน่าจะเป็นโรงเรียนสังกัดกทมนะทุกคน ส่วนข้างๆก็มีสำนักงานเขตบางเขนนะฮะอยู่ริมถนนพหลโยธินเลยนะครับสำหรับสำนักงานเขตบางเขนนะฮะก็เป็นสำนักงานเขตหนึ่งที่ใหญ่เลยนะฮะสำหรับสำนักงานเขตบางเขนนะฮะจะมาติดต่อราชการก็สามารถเดินทางได้สะดวกนะฮะด้วยรถไฟฟ้าสายสีเขียวแล้วก็สายสีชมพูนะครับ
วัดพระศรีมหาธาตุ ผู้โดยสารโปรดทราบกรุณา
สำหรับใครที่ต้องการจะไปต่อรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะฮะไม่ต้องแตะบัตรออกจากระบบนะฮะให้เดินไปตรงนี้เลยนะฮะก็จะมีทางเชื่อมระหว่างสายสีชมพูกับสายสีเขียวนะครับ โดยไม่ต้องแตะบัตรออกจากระบบนะฮะเดี๋ยวเราไปขึ้นสายสีเขียวกันนะครับ จะไปลงห้าแยกลาดพร้าวนะฮะ
ถือบัตรเอ ในการเดินทางกับรถไฟฟ้ามหานครสายสีชมพู กรุณาบันทึกบัตรออกจาก
ถ้าเกิดสมมุติว่าจะ
ไปรถไฟฟ้าสาย
ขึ้นสายสีเขียว
ขอบคุณค่ะ
มาต่อสายสีชมพูไปมีนบุรีหรือไป วัชรพลนะฮะก็ไม่ต้องแตะบัตรออกระบบนะฮะก็สามารถบอกเจ้าหน้าที่สถานีได้เลยนะครับว่าจะไปวัชรพลจะไป มีนบุรีนะฮะหรือว่าจะไปวงแหวนนะครับ ขวามือนะครับวัดพระศรีมหาธาตุนะฮะก็เป็นวัดหนึ่งที่ใหญ่เลยนะฮะทุกคนสำหรับวัดพระศรีมหาธาตุ ตอนนี้เองนะฮะสายสีเขียวส่วนต่อขยายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนเหนือนะฮะคูคตถึงหมอชิดแล้วก็ส่วนใต้นะฮะแบริ่งถึงเคหะสมุทรปราการตอนนี้ก็เก็บค่าโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งอัตราค่าโดยสารก็อยู่ที่สิบห้าบาทตลอดสายนะฮะทุกคน ก็จริงๆส่วนต่อขยายทั้งส่วนเหนือแล้วก็ส่วนใต้นะฮะของสายสีเขียวนี่เอาจริงๆก็ฟรีมานานหลายปีเลยนะฮะทุกคน ใครเรียนมหาวิทยาลัยสี่ปีนี่โชคดีมากนะฮะหรือว่าใครที่เรียนมัธยมต้นหรือมัธยมปลายสามปีเนี่ยเอาจริงๆก็โชคดีเหมือนกันนะฮะเพราะว่าได้นั่งรถไฟฟ้าฟรีนะฮะไปเรียนมหาวิทยาลัยหรือว่าไปเรียนที่โรงเรียนตลอดสามปีเลยนะครับ ตรงนี้ก็มีสถานีตำรวจนครบาลบางเขนนะครับ รถมาแล้วนะฮะทุกคน โอ้โหผู้โดยสารว่างเลยนะครับ
ไม่หึงกีดขวาง Handrails or stanchions firmly while standing. Thank you. สถานีต่อไป กรมทหารราบที่ สิบเอ็ด Next station eleventh Infantry Regiment.
สถานีต่อไปก็เป็นสถานีกรมทหารราบที่สิบเอ็ดนะฮะ อันนี้เป็นวัดพระศรีมหาธาตุนะครับ โอ้โหวันนี้รถหนาแน่นนะฮะ เหมือนรู้สึกว่าวันนี้น่าจะมีงานศพนะฮะ พวกข้าราชการก็จะชอบมาจัดงานศพที่นี่นะฮะ
สถานีต่อไป บางบัว Next station บางบัว
สถานีต่อไปก็เป็นสถานีบางบัวนะครับ ตรงนี้หน่วยงานราชการเยอะเลยนะครับทุกคน
บางบัว สถานีต่อไป กรมป่าไม้ Next station Royal Forest Department.
สถานีต่อไปก็เป็นสถานีกรมป่าไม้นะครับ
กรม สถานีต่อไป มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ Next station เกษตรศาสตร์ University.
นี่นะครับกรมป่าไม้นะฮะทุกคน ตรงนี้ก็คือกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ นู่นนะครับกรมประมงนะฮะ
สถานีต่อไป เสนานิคม
โอ้โห มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ตอนกลางคืนนี่เปิดไฟสวยมากเลยนะทุกคน ก็ ช่วงประมาณเดือนกุมภานะฮะ ตั้งแต่วันที่สองนะฮะ ก็จะมีงานเกษตรแฟร์นะครับ ปีนี้นะฮะจัดสิบวันสิบคืนเต็มๆนะฮะ ซึ่งผมก็จะมารีวิวอย่างแน่นอนนะฮะสำหรับงานเกษตรแฟร์ประจำปีนี้นะฮะ ก็จะมารีวิวทุกปีนะครับสำหรับงานเกษตรแฟร์นะฮะ นี่นะครับกรมพัฒนาที่ดินนะครับ
สถานีต่อไป รัชโยธิน Next station รัชโยธิน
สถานีต่อไปก็เป็นสถานีรัชโยธินแล้วนะครับ ถือว่าเร็วนะฮะ
รัชโย
รัชโยธินนะครับ
สถานีต่อไป พหลโยธิน ยี่สิบสี่ Next station พหลโยธิน ยี่สิบสี่
นี่นะครับเมเจอร์รัชโยธินนะฮะข้างล่างก็มีตลาดนัดกลางคืนนะฮะ นี่นะครับถนนรัชดาภิเษกนะซ้ายมือก็เป็น เอส ซี บี นะธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมจะลงที่สถานีห้าแยกลาดพร้าวนะฮะ แล้วก็ต่อสายสีน้ำเงินกลับบ้านนะฮะ จริงๆกะจะไปสามย่านมิตรทาวน์ต่อนะฮะแต่ว่ามีสองประการก็คือ หนึ่งมันค่ำแล้วนะฮะแล้วก็ประการที่สองก็คือไม่อยาก
พหลโยธินยี่สิบสี่
กลับไปกลับมานะฮะ
พหลโยธิน
แล้วก็มีประการที่สามอีกข้อหนึ่งด้วยนะฮะคือเพิ่งหายป่วยนะฮะเพิ่งหาย โรคภูมิแพ้นะฮะ พอดีเมื่อคืนนี่เอาจริงๆผมก็แบบเป็นโรคภูมิแพ้นะฮะ คัดจมูกนะฮะ ก็กินยาแก้แพ้ไปนะครับ เพื่อที่วันนี้จะได้มาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะฮะ จริงๆช่วงนี้อากาศมันเปลี่ยนนะฮะ หลายๆคนก็ไอนะฮะ โดยเฉพาะเรื่องของฝุ่นนะ ฝุ่นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า นะฮะ ซึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพนะครับ บางทีเราอยู่ที่บ้านแล้วก็รู้สึกว่ามันก็มีฝุ่นนะฮะทุกคน ถ้าเราไม่ได้ทำความสะอาดดูแลมันอย่างดีนะครับ
สถานีต่อไป ห้าแยกลาดพร้าว ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้ามหานครสายสีน้ำเงินได้ที่สถานีนี้ ประตูรถจะเปิดด้านขวา Next station ห้าแยกลาดพร้าว Interchange with เอ็ม อาร์ ที Blue Line. Doors will open on the right hand side of the train.
นี่นะครับโรงเรียนหอวังนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นถนนหอวังนะฮะ เชื่อมกับถนนวิภาวดี และนี่ก็คือเซ็นทรัลลาดพร้าวนะฮะ
ห้าแยกลาดพร้าว ประตูรถจะเปิดด้านขวา ห้าแยกลาดพร้าว Doors will open on the right hand side.
ครับก็ถึงสถานีห้าแยกลาดพร้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปที่ที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย สวัสดีครับ